คู่มือระบบหน้าร้านนะครับ ขั้นตอนการสั่งซื้อร้านค้า เข้าไปที่เพจ Unee Cafe นะครับ สอง เลือกสินค้านะครับ กดเลือกสินค้าที่สนใจเลยนะครับ สาม เมื่อเลือกสินค้าที่ต้องการได้แล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความแอดมินเพจนะครับ หลังจากส่งข้อความแล้ว จะขึ้นหน้าแชทที่ใช้ในเมนูภายในร้านนะครับ ให้ระบุชื่อสินค้าแล้วก็ระบุจำนวนที่สั่งนะครับ แอดมินจะทำการรวมยอดนะครับ การชำระเงินนะครับ แอดมินจะรวมยอดราคาสินค้าและแจ้งให้ลูกค้าทราบ แอดมินจะทำการสั่งช่องทางการชำระเงินให้ลูกค้านะครับ หลังจากชำระเงินตามจำนวนที่ร้านค้าแจ้งไว้ข้างต้น ส่งหลักฐานชำระเงินพร้อมเพย์ที่อยู่ให้ทางร้านนะครับ หลังจากทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ในธนาคารจะแจ้งเตือนตามรูปด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คู่มือระบบหลังร้านนะคะ หนึ่ง ระบบล็อกอิน ใช้ username password ของเจ้าของร้านค่ะ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วให้เข้าไปที่เพจของร้านค่ะ สอง ตรวจสอบการสั่งซื้อ โดยการตรวจสอบการสั่งซื้อผ่านกล่องข้อความของทางร้าน หากมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้า เข้ามาจะมีข้อความมาทางกล่องข้อความค่ะ สาม การรวมยอดการสั่งสินค้านะคะ เมื่อลูกค้าระบุสินค้าที่ต้องการซื้อมาทางข้อความแล้ว ทางร้านจะทำการรวมยอดโดยอ้างอิงจากจำนวนที่สั่งซื้อ และค่าขนส่งตามที่ลูกค้าแจ้งมาค่ะ สี่ การชำระเมื่อแอดมินเพจรวมยอดราคาสินค้า และแจ้งให้ลูกค้าทราบ แอดมินจะส่งช่องทางการชำระให้กับลูกค้าค่ะ หลังจากลูกค้าชำระเรียบร้อย ให้ส่งหลักฐานการชำระ พร้อมระบุชื่อสกุล พร้อมทั้งที่อยู่ที่ต้องการให้ทางร้านจัดส่งสินค้าค่ะ ห้า การเพิ่มสินค้า สามารถเพิ่มรายละเอียดสินค้าไว้ที่หน้าเพจของร้าน โดยเพิ่มโพสต์ รูปภาพ วิดีโอ อย่างน้อยหนึ่งภาพ และเพิ่มชื่อสินค้า ราคา อธิบายคุณสมบัติสินค้าในสต็อกค่ะ หลังจากกดเพิ่มสินค้าแล้ว จะได้ภาพตามด้านล่างค่ะ ให้เพิ่มข้อมูลตามที่กำหนด เช่น รูปภาพ ชื่อสินค้า ราคา คำอธิบาย กดที่คำว่าเผยแพร่ค่ะ หลังจากที่เรากดบันทึกข้อมูลจะได้หน้าต่างแบบนี้ค่ะ การแก้ไขสินค้านะคะ สามารถแก้ไขเปลี่ยนราคา สินค้าแก้ไขตัวเลือกสินค้า หรือเลิกแสดงผลสินค้าชนิดนั้น กดไปที่แก้ไขโพสต์ ก็จะได้หน้าต่างแบบด้านล่างขึ้นมาค่ะ หลังจากแก้ไขราคาสินค้าเสร็จให้กดบันทึกค่ะ หลังจากการแก้ไขราคาสินค้าเสร็จ ราคาก็จะเปลี่ยนไปตามภาพด้านล่างเลยค่ะ เจ็ด ข้อมูลเชิงลึก แปด คิว อาร์ Code สำหรับเพจ ร้านเราได้สร้าง คิว อาร์ Code สำหรับเพจเพื่อให้ลูกค้าค้นหาและเชื่อมต่อกับร้านบน Facebook ได้ง่ายขึ้น
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใช้งาน Google Access นะครับ เริ่มแรกจะมาอยู่ที่หน้าเมนูนะครับ <coughs> กดคลิกที่บันทึกข้อมูลสินค้านะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลสินค้าครับ มีสี่ช่องครับ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวนสินค้า แล้วก็ราคาครับ สามารถพิมพ์ได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลการขายสินค้านะครับ มีอยู่ประมาณเจ็ดช่องครับผม รหัสใบรับเงินนะครับผม รหัสสินค้า จำนวนขาย แล้วก็ราคาวันที่ขาย รหัสสินค้าพนักงานนะครับ รหัสลูกค้าครับผม สามารถกรอกได้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบันทึกข้อมูลประเภทสินค้าครับ <coughs> มีสามช่องให้กรอกนะครับ รหัสประเภทสินค้า ชื่อประเภทสินค้า รหัสสินค้านะครับ สามารถกดเพิ่มข้อมูลได้ครับ เอ่อ ต่อไปจะเป็นการขาย Query นะครับผม กดมาที่ Create ครับ เลือก Query Wizard เลือกให้เป็นอันแรกนะครับ เราจะทำการเลือกการขายสินค้าแล้วก็สินค้านะครับผม เลือกเป็นใบเสร็จ รหัสสินค้า จำนวนขาย ราคา วันที่และ และรหัสลูกค้านะครับ แล้วก็สินค้าเราจะเลือกเป็นรหัสสินค้า จำนวนราคา แล้วก็ราคาสินค้านะครับ แล้วกด next ครับ เลือกเป็นอันแรกครับ กด finish ครับ เราจะได้มาแบบนี้นะครับผม ให้เรากดเข้ามาที่ Design View นะครับ คลิกขวาครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับผม สูตรแรกจะเป็นรวมราคา จำนวนขายคูณกับราคาขายครับผม ส่วนสูตรที่สองนะครับ <coughs> จะเป็นแท็ก รวมราคาคูณ ศูนย์จุดเจ็ด ครับผม ส่วนอันที่สามนะครับ เป็นราคาสุทธิครับ ราคาสุทธิ ก็คือรวมราคาบวกแท็กครับผม
โอเคครับผมเรามาเริ่มสั่งสินค้ากันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเข้าไปที่เพจ Facebook Unee Cafe นะครับแล้วก็กดส่งข้อความครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามันมีเมนูนะครับเราก็คลิกเลยครับเมนูร้าน เราก็เลือกเลยครับผมว่าเราอยากกินอะไรดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเมนูที่ผมอยากกินนั่นคือชาไทยครับผมผมก็ได้พิมพ์คำว่าชาไทยหนึ่งแก้วลงไปครับผมจากนั้นนะครับผมทางร้านก็จะทำการตอบกลับ แล้วก็รวมยอดราคาครับผมพร้อมกับส่ง คิว อาร์ code เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อจ่ายตังค์ได้เลยครับ ที่เราสแกน คิว อาร์ code เสร็จแล้วนะครับผมเราก็แนบสลิปลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ หลังจากนั้นทางร้านก็จะถามที่อยู่การจัดส่งของเรา เราก็พิมพ์ที่อยู่ลงไปให้ทางร้านได้เลยครับ หลังจากที่ร้าน confirm แล้วนะครับผม แล้วก็รอชาไทยอร่อยๆของเราได้เลยครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเราไปดูมุมมองของผู้ขายกันเลยนะครับ เมื่อมีผู้สั่งสินค้ามาแล้วนะครับผม เราก็จะทำการตอบกลับแล้วก็สอบถามลูกค้าว่าต้องการสินค้าประเภทไหนครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ทำการ confirm order นะครับ จากนั้นนะครับผมให้ทำการสรุปออเดอร์แล้วก็เช็คยอดราคาทั้งหมดให้ลูกค้าครับ จากนั้นนะครับผมทางร้านก็ทำการส่ง คิว อาร์ code เพื่อให้ลูกค้าทำการสแกนเพื่อจ่ายนั่นเองครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับผมว่าในมุมมองของผู้ขายเนี่ยมีข้อความ clipboard เอาไว้นะครับผมเพื่อใช้ในการตอบลูกค้าเพื่อความรวดเร็วครับ เมื่อลูกค้าทำการจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็จะสอบถามถึงที่อยู่ในการจัดส่ง เพื่อจัดส่งสินค้าครับ เมื่อลูกค้าตอบกลับที่อยู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการส่งข้อความใน clipboard นะครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อครับ ขอบคุณครับ